สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับแหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีนะครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับโปรโมชั่นนะครับผมโปรเสริมของ AIS นะครับสำหรับเปิดเบอร์ใหม่นะครับผมโปรโมชั่นเสริม AIS นะครับสำหรับเปิดเบอร์ใหม่สมัครใช้งานภายใน 7 วันนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับว่ามีโปรอะไรบ้างนะครับโปรแรกที่จะมาแนะนำนะครับก็คือในราคาที่ 150 บาทต่อเดือนนะครับหรือ 30 วันนะครับโปรโมชั่นนี้นะครับสามารถเล่นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับผมความเร็วอยู่ที่2เมกะบิตนะครับผม โปรนี้เขาจะให้คุณผู้ชมต่ออายุอัตโนมัตินะครับ6 เดือนนะหมายถึงว่าเราสมัครโปรนี้เดือนแรกนะครับโปรต่อไปเขาจะสมัครให้อัตโนมัติเลยนะครับถ้าหมดโปรแรกนะครับ ก็คือถ้าหมดเดือนแรกนะครับเขาจะสมัครให้เลยอันนี้ก็คือคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมคนไหนรับได้ตรงนี้ก็โปรนี้ผมว่าโอเคเลยนะครับเดือนละ150 บาทนะครับ แล้วสามารถใช้ความเร็วได้ถึง2เมกะบิตเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีแถมนะฟรีซูเปอร์ Wi-Fi ไม่อั้นด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจโปรนี้นะครับกดเลยครับดอกจัน777ดอกจัน9181ดอกจันนะครับแล้วก็985 383สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับเราก็จะสามารถสมัครโปรนี้ได้แล้วนะครับโปร150 บาทต่อเดือน โปรที่2ครับผมโปรนี้คือโปรมาแรงเลยครับผม นะครับเป็น โปร200 บาทต่อเดือนนะครับเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกันครับแต่ความเร็วจะมากกว่า นะครับอยู่ที่4เมกะบิตครับมากกว่า2เมกะบิตครับจากโปรแรกเพิ่มมาแค่50 บาท นะครับ ต่ออายุอัตโนมัตินะครับ6 เดือนนะครับเหมือนกันนะครับฟรีซูเปอร์ Wi-Fi ไม่อั้นนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจโปรนี้นะครับกดดอกจันนะครับ777ดอกจัน932ดอกจัน985383นะครับแล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกได้เลยนะครับเราก็จะได้โปร200 บาทต่อเดือนนะครับของ AIS นะครับเน็ตไม่ลด ไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ โปรต่อมาครับโปรนี้คือโปรสุดฮอตเลยครับ เพิ่มมาแค่อีก100 เดียวนะครับคุณผู้ชมก็จะได้ นะครับ ความเร็วถึง10เมกะบิตนะครับในโปรราคาที่300 บาทต่อเดือนนะครับเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดความเร็วนะครับอย่างที่บอกนะครับ10เมกะบิตนะครับต่ออายุอัตโนมัติ6 เดือนนะครับอันนี้ครับฟรีซูเปอร์ Wi-Fi ไม่อั้นเหมือนกันนะครับถ้าสนใจโปร300 บาทต่อเดือนนะครับกดเลยครับดอกจัน777ดอกจัน9159ดอกจัน985 383สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ อันนี้นะครับเป็นโปรของ300 บาทต่อเดือนนะครับเห็นไหมครับราคาไม่ต่างกันมากแต่สิ่งที่ต่างก็คือความเร็วนะครับจะเพิ่มขึ้นมาทวีเลยทวีคูณเลยครับโปรแรก150 บาทนะครับก็จะอยู่ที่ความเร็ว2เมกะบิต โปรที่2เพิ่มมา50 บาทเองนะครับก็คือ200 บาทนะครับจาก150จากโปรแรก ได้ความเร็วถึง4เมกะบิต นะครับ โปรที่3นะครับ เพิ่มมาอีก 100 บาทก็คือ 300 บาทนะครับ จาก 200 บาทนะครับ ก็จะได้ความเร็วถึง 10 เมกะบิตเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมสนใจโปรไหนนะครับ ก็ ลอง นะครับ ลองค้นดูนะครับว่าคุณผู้ชมเหมาะกับโปรไหน โปรที่ผมบอกเบื้องต้นนะครับ จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเขาจะต่ออายุอัตโนมัติให้ถึง 6 เดือนนะครับ ยาวถึง 6 เดือน คือคุณผู้ชมจะ มันถ้าตัดเดือนแรกไปแล้วถูกไหมครับ เขาก็จะต่อให้เลย เราก็ต้องไปจ่ายเดือนต่อไปนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าเราใช้เน็ตเป็นประจำนะครับ อันนี้คือโจทย์นะครับ ก็คือแบบว่า คือ choice ที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้เน็ตเป็นรายเดือนนะครับ แล้วถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะครับ ดูหนังฟังเพลงปกตินะครับ เล่นโซเชียล ผมแนะนำให้ใช้ 150 บาทก็ได้นะครับ เนี่ยครับโปรเน็ต 150 บาท ความเร็วอยู่ที่ 2 เมกะบิตนะครับ ถ้าแรงขึ้นมาหน่อยนะครับ จะเล่นเกมระดับ ROV นะครับ ความเร็ว 4 เมกะบิตก็พอไหวนะครับ หรือไม่อยากให้สะดุดเลยนะครับ อยากเล่นทุกอย่างได้ก็คือมานี่เลยครับ ความเร็วที่ 10 เมกะบิตนะครับ 300 บาทเองครับ ต่อเดือนนะครับของ AIS นะครับ ย้ำนะครับ เป็น ซิมที่เปิดใหม่นะครับ สมัครใช้ภายใน 7 วันนะครับสำหรับเบอร์ใหม่นะ อันนี้ย้ำนะครับ ถ้าเป็นเบอร์เก่าแล้วอันนี้โปรนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เนี่ยครับโปรโมชั่นนี้เสริมเน็ต AIS สำหรับเบอร์เปิดใหม่เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมคนไหนใช้ AIS คิดว่าใช้โปรนี้ได้ ถ้าจะใช้ได้ต้องเป็นเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับ อันนี้ผมย้ำบ่อยๆเพราะว่าบางครั้งผมทำคลิปโอไปนะครับ แล้วคุณผู้ชมบางท่านอาจจะฟังคลิปอาจจะฟังไม่ละเอียดเนาะแล้วก็มาคอมเมนต์ถาม แล้วก็มาถามใน แฟนเพจนะครับ ผมก็เลยต้องย้ำในคลิปวิดีโอนี้หน่อยนะครับ โอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ก็คลิปวิดีโอหน้าอยากให้ผมสอนอะไรเกี่ยวทางด้านไอทีโปรเน็ตอะไร หรือเกี่ยวอะไรเกี่ยวทางด้านการเงินนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ